พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีนักวิชาการและนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งเห็นว่าการส่งเสริมความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโลกและอวกาศที่อยู่โดยรอบเป็นสิ่งสำคัญ จึงได้จัดการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการหนึ่งขึ้น มีชื่อว่าวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศโอลิมปิกระหว่างประเทศ หรือ IESO
วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศมีสาระและเนื้อหาที่กว้างขวางมากครับ เราแบ่งออกเป็น สาม ประเภทใหญ่ๆนะครับ ได้แก่องค์ประกอบของโลก ดิน หิน แร่ ปิโตรเลียม แล้วก็ทรัพยากรน้ำ อันที่สองก็คือกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดกับโลก อันที่สามได้แก่ประวัติของโลกว่าตั้งแต่โลกเกิดในระบบของระบบสุริยะ แล้วโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
การแข่งขัน IESO ครั้งแรกจัดขึ้นที่เมืองแดกูประเทศเกาหลีใต้ครับ มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบ ประเทศ ปีถัดมาจัดที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ และครั้งที่สามจัดขึ้นที่ไต้หวัน ซึ่งเป็นปีแรกที่ประเทศไทยส่งตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขัน
การที่นักเรียนเราไปแข่งขันในครั้งแรกนั้น เราก็กังวลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็เตรียมตัวพร้อม เพราะว่าเราใช้เวลาก่อนแข่งขันหนึ่งปี การเตรียมความพร้อมในครั้งแรกนั้นนะครับ เราก็เอาโครงสร้างของเนื้อหา Earth Science Olympic มาเป็นมาตรฐาน แล้วก็เหล่านั้นมาจัดการอบรมเด็ก แล้วเราก็สอบคัดเลือกและคัดเด็กออกมาสี่คน
ถึงแม้จะเป็นการแข่งขันครั้งแรก แต่ตัวแทนนักเรียนไทยก็คว้ามาได้ หนึ่ง เหรียญเงินกับ สอง เหรียญทองแดง จากตัวแทนที่ส่งไปทั้งหมด สี่ คน
สิ่งที่ได้รับจากการแข่งขันครั้งแรกนะครับ ผมคิดว่าเด็กได้รับประสบการณ์อย่างดียิ่งเลยนะครับ สำหรับตัวอาจารย์เองก็ได้ประโยชน์ที่ว่าเราได้เห็นการเรียนการสอนของประเทศต่างๆ ที่มาแข่งขัน ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
หลังการแข่งขันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประเทศไทยก็ส่งตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศโอลิมปิกระหว่างประเทศมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี
ขั้นตอนการคัดเลือกนักเรียนเพื่อไปแข่งขัน IESO ระหว่างประเทศในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยทางสอวน กับสพท.ร่วมกันคัดเลือกนักเรียนจากจังหวัดต่างๆโดยใช้ข้อสอบส่วนกลางเพื่อคัดเลือกนักเรียนเป็นตัวจริง สี่ คนและตัวสำรอง สอง คนเพื่อไปแข่งขัน ในปัจจุบันตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปทางสอวน ได้มอบหมายให้ศูนย์ต่างๆทั่วประเทศจำนวน เจ็ด ศูนย์รับสมัครนักเรียนและคัดเลือกเพื่อไปสอบระดับชาติให้เหลือตัวแทน สี่ คนตัวสำรอง สอง คนเข้าอบรมเข้มเพื่อให้ความพร้อมในการแข่งขันกับต่างประเทศ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศโอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ สิบสอง ที่จังหวัดกาญจนบุรี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งการจัดการทรัพยากรน้ำ พระบิดาแห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไทย ทั้งยังทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยชาติ
Earth Science จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นวิชาที่ผสมผสานหลากหลายสาขา ทั้งธรณีวิทยา มันจะมีทั้งอุตุนิยมวิทยา มีทั้งอุทกศาสตร์ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมีการทำงานที่สอดคล้องซึ่งกันและกัน แล้วก็มีผลกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่อาศัยอยู่บนโลก เด็กที่เรียนวิชานี้เนี่ยจบไปได้ทำงานได้หลากหลาย บางคนก็ไปทำงานในบริษัทน้ำมัน บางคนก็ไปอยู่กระทรวงทรัพยากร หรือว่าทำงานในเขตอุทยานได้
สำหรับความรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่ได้จากการแข่งขันนี้นะครับ ก็มีความรู้ที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วก็รู้จักวิธีใช้ประยุกต์มันอย่างถูกต้องครับ นอกจากความรู้ครับก็ยังให้มิตรภาพดีๆครับ ได้แลกเปลี่ยนความคิดความเห็น ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตครับ
วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศโอลิมปิกระหว่างประเทศปีนี้จัดขึ้นครั้งที่ สิบสี่ ที่ประเทศรัสเซียครับ เอาใจช่วยตัวแทนนักเรียนไทยของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ